รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตรและพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรม จงมีกับท่านผู้ชม รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง นับเป็นบุญกุศล นับเป็นความดีที่เราผูกพันกันอยู่ ด้วยสื่อวิทยุ สื่ออินเทอร์เน็ต และวารสารถาวรธรรม เรายังน้อมนำเสนออย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน ตามเวลาที่ตั้งใจว่า มุ่งมั่นต่อการเผยแผ่ ศาสนธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้ว ทุกบททุกตอน บริบูรณ์สมบูรณ์ ตั้งใจไว้อย่างนั้น จึงมาปรารภอรรถปรารภธรรม ตามเวลาอันควรได้ปฏิบัติ ถือเป็นกิจจาลักษณะคงเส้นคงวา เสมอต้นเสมอปลาย ทุกวันอังคาร ทุกวันพระ ทุกวันอาทิตย์ เป็นภารกิจที่ต้องนำเสนอ รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ต่อเนื่องกันไว้มิขาดสาย บนเป้าหมายคำว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ ผู้ให้ธรรมเป็นทาน ย่อมเป็นการให้ที่เหนือการให้ทั้งหลายทั้งปวง เพราะยังความเข้าใจ และสิ้นสงสัย อันคาใจของเราอยู่ ถือว่าหมู่คณะผู้เฝ้าติดตาม รับชมรับฟังเป็นคนมีบุญกุศล เป็นคนที่มีบารมี เต็มเปี่ยมในหัวใจ จึงมีโอกาสสนใจที่จะดูแล ตัวเองอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจไว้ ว่าจะพยายามตรวจสอบร่างกายกับใจของตน อย่างมิขาดสาย บนเป้าหมายแห่งการยังรู้ ความจริงของกายกับใจ ว่าเป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของเราแต่ละคน เรามาพิจารณาให้สิ้นสงสัย ว่ากายนั้นมีลักษณะเหมือนกันทุกคน จิตใจนั้นดูจะต่างตรงที่การฝึกอบรม ถ้าไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย เมื่อเราทั้งหลายได้มาฝึกมาอบรมกันอย่างนี้ อย่างสม่ำเสมอถือเป็นความดีงามอันประเสริฐที่สุด เพราะเรามีเวลาหยุดทำความเข้าใจ กับความจริงของสังขารแห่งเรานี้นั้น ว่ามีความเป็นธรรมกับทุกคน ต่างคนก็เจอลักษณะเป็นเช่นเดียวกัน โดยวิสัยแล้ว ก็เป็นรังของโรค เป็นของผุพัง บอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟัง มีลักษณะเด่นเป็นเช่นเดียวกัน อนิจจตาเปลี่ยนแปลงในทุกเวลา ทุกขตาทนได้อยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นประจำวัน ทุกประจำสัปดาห์ทุกประจำเดือน และทุกตลอดชีวิต ทุกเท่านั้นเกิดขึ้น ทุกเท่านั้นตั้งอยู่ นอกจากทุกข์ดูจะไม่มีอะไรมากนัก วชิราภิกษุณีกล่าวไว้อย่างนั้น เราทั้งหลายก็มาเฝ้าดูกายดูจิตของตนเอง กายของเราก็พยายามบังคับให้นิ่ง จิตใจเราก็พยายามกำหนดให้อยู่ ทุกส่วนเราก็สงบระงับ กายก็นิ่ง วาจาก็หยุด และใจก็อยู่จุดเดียวที่เรากำหนดไว้ ปลายจมูกเหนือริมฝีปากบน ปลายจมูกเหนือริมฝีปากบนของเราแต่ละคน จึงมาตั้งอยู่ตรงจุดนี้ หายใจเบาก็รู้หายใจเบา หายใจแรงก็รู้หายใจแรง หายใจสั้นก็รู้หายใจสั้น หายใจยาวก็รู้หายใจยาว หายใจละเอียดก็รู้หายใจละเอียด เป้าหมายตรงคำว่ารู้ชัด เห็นชัด เข้าใจชัด จากความจริงที่เรานั่งเฝ้าฝึกปฏิบัติ จึงทำความเข้าใจโดยไม่สงสัย ว่าความจริงของกายกับใจ ต่อเนื่องกันอยู่อย่างนี้ ใจเราก็คอยดูแลกาย ว่ามีลักษณะอย่างไรกันแน่ ที่ยังอยู่ได้มีอะไรที่โดดเด่นชัดแจ้ง ที่ยังอยู่ได้มีอะไรที่โดดเด่นชัดแจ้ง ว่ากายนี้นั้นมีลักษณะเป็นเช่นใด ไม่ง่ายสำหรับเราผู้ไม่สนใจ แต่ง่ายสำหรับเราผู้สนใจเรื่องกายกับใจ เป็นเรื่องที่บริหารจัดการไม่ง่าย ถ้าเราไม่เฝ้าดูแลและรับผิดชอบจริงๆ จะรู้ว่ามันไม่ง่าย ต่อให้รักษาโรคทุกวัน โรคมันยังมีหลากหลายในกายของเรา บอกความจริงว่าโรคนี้หมด โรคใหม่ก็มา ถ้าตราบใดยังไม่ตาย ตราบนั้นต้องรู้ว่ามีความเป็นจริงเป็นธรรม ว่าเป็นรังของโรคของเราทุกคน ด้วยเหตุและผล เราจึงมานั่งสมาธิ ดูความจริงของกาย มีความไม่สงบอย่างไร ดูความจริงของจิตใจ มีความวุ่นวายอย่างไร เราก็มานั่งดูนั่งสังเกต เช้าสายบ่ายเย็นเป็นเหตุ ทำให้เรามีข้อปฏิบัติที่ละเอียดมากขึ้น รู้ก็รู้ชัดเจนเห็นก็เห็นชัดเจน ฟังก็ฟังชัดเจน รู้และสัมผัสสัมพันธ์ เราก็รู้ว่า สิ้นสงสัยหายสงสัย กับกรรม รู้ไว้ที่กายกับใจของเราแต่ละคน แม้จะทบทวนอย่างไร ก็จะเห็นได้เป็นอย่างเดียวกัน เห็นความจริงที่เปิดขึ้นอย่างเปิดเผย เราสังเกตได้เลย ตาเราก็ไม่สู้จะดีเหมือนเดิม หูเราก็สู้จะไม่ดีเท่าเดิม ทุกส่วนของร่างกายที่เราใช้เราอาศัย มีสัจธรรมที่สิ้นเสื่อมทรงสุด มีสัจธรรมที่ดิ้นไม่หลุด แปรปรวนเปลี่ยนแปลงทุกวัน เราจึงมานั่งเฝ้าดูกายดูใจของเรา ว่าจะได้ซ่อมบำรุงดูแลรักษาอย่างไร เพราะร่างกายนั้นต้องใช้ คันต้องใช้ก็ต้องซ่อม ซ่อมก็ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องใกล้ชิด ไม่ปล่อยตามกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตน คงต้องดูรู้รับผิดชอบกายกับใจของตนไว้ รู้อะไรก็ไม่รู้เท่ากับรู้เท่าทันต่อวาระจิตของตนเอง รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของตัวเอง เราจึงไม่วุ่นวาย เราจึงไม่สับสน อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แหละ นี่คือความชัดเจนของเราทุกคน เราทั้งหลายเข้าใจดีว่า ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดโดยรอบ ปูโรนานัปปการสาสุกินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดทั้งนั้น ร่างกายของเรานี้นั้น เต็มไปด้วยขยะมูลฝอย เต็มไปได้ทุกเรื่องทุกอย่าง เราจงรู้และจงเข้าใจ ว่าสังขารของเรานี้ ใช้ได้แต่ไม่จีรังไม่ยั่งยืน ดูรุ่นราวคราวเดียวของเรา ตายแล้วก็มี ที่คนพิการไปแล้วก็มี แม้ยังไม่ตายก็รอตายอยู่ก็มี ว่าความเป็นธรรมเกิดขึ้นกับทุกคน เราอย่าปฏิเสธความจริงเลย แข็งแรงอย่านึกว่าไม่อ่อนแอ อ่อนแอจะนึกว่าไม่แข็งแรง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะนึกว่าไม่ตาย ความเป็นความตายมันมีอยู่กับเราทุกคน เราตั้งตั้งใจตื่นขึ้นมารับผิดชอบกิจกรรมของตน อย่าให้เป็นงานค้างคา อย่าให้เป็นงานที่ต้องหนักใจมาสร้างความเข้าใจกับงานการของเราทุกวัน งานนี้ทำแล้วก็จบไป ทำแล้วก็จบไป งานเก่ามางานไปไป งานใหม่มางานเก่าไป เป็นสัจธรรมที่วัฏฏะสงสารนี้ เวียนเกิดเวียนตายอย่างนี้ไม่มีสิ้นสุด ทำอย่างไรเราถึงจะจบหลักสูตรตัวนี้ เราจึงมาเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงของลมเข้าออกของตัวเอง ดูการเปลี่ยนแปลงของทุกส่วนของร่างกายของตัวเอง สุดท้ายเราจะรู้ว่ามันมีเพียงการเกิดดับ อยู่ที่ตัวรู้คือใจของเรา กำหนดไว้ตรงไหนก็เป็นใจทั้งนั้น ใจมือเรียกว่ากลางมือ ใจเท้าเรียกว่ากลางเท้า ดังนั้นจงมาพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของวันนั้นถึงวันนี้ มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไม่หยุดไม่หย่อน มีลักษณะบอกคำว่าไม่หยุดไม่หย่อน มีความไม่เหมือนเดิม มีความไม่เหมือนเดิม มีธรรมคือธรรมชาติ เราจึงรู้ว่ามันเป็นของจริงที่ฉลาด ธรรมชาติก็สอนให้เราฉลาด เราจึงไม่ประมาทกับชีวิตของตนของตน ตั้งใจเดินเข้าวัด เพื่อจะมาศึกษาของจริงของชีวิต ว่ามีสิทธิ์เท่ากัน มีลักษณะเท่ากัน ไม่ได้มีพิเศษบุคคลเลย จะบวชหรือไม่บวช จะเนคขมะหรือไม่เนคขมะ ภาระก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ภาราเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระของเราอย่างยวดยิ่ง เราจึงมานั่งดูกายดูจิต เพื่อให้สำรวมกายจิตได้แน่น เป็นที่สุดของเราก็จะประมวลเอาความจริงมานั่งพิจารณา ว่าทุกส่วนมีการเปลี่ยนแปลงได้หมด ทุกส่วนเป็นไปในลักษณะเปลี่ยนแปลงในทุกเรื่อง และเป็นของชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรเป็นมาตรฐานเลย เฉยๆก็เกิดขึ้น มันไม่เฉยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ เราจึงรู้แก่ใจของตนดี ว่าสิ่งนี้มีอยู่ประจำโลก เรียกว่าสังขารมีอยู่ประจำโลก กายใจของเรามีกันทุกยุคทุกสมัย ต่อให้เราตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังปรากฏเป็นสังขารแห่งตนของตน เราจึงเฝ้าดูพฤติกรรมของเราได้ทุกวัน ว่าเราจะไม่ชะล่าใจ ว่าเราจะไม่เผลอตัวเผลอใจ ว่าเราจะเตรียมการพร้อมทุกเรื่อง เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เรายอมรับได้ มันก็วางได้ ที่มันยอมรับไม่ได้ ใจจึงไม่เป็นธรรม เรามีกิจกรรมร่วมสุขร่วมทุกข์กัน โดยการฟังธรรมและปฏิบัติธรรม เราอย่าส่งใจไปข้างนอก เราจงบอกตัวเองให้อยู่ตรงจุดนี้ มีลักษณะเด่นเป็นเช่นเดียวกัน ไม่ได้มีพิเศษบุคคลเลย ทุกส่วนบอกลักษณะเป็นสัจธรรมเหมือนกัน ศาลาพระราชทา ก็สิ้นก็เสื่อมก็ทรงก็สุด เราใช้ศาลาก็จะมีลักษณะเป็นเช่นเดียวกัน ไม่เคยพิเศษบุคคล ไม่เคยยกเว้นยกให้ยกไว้กับบุคคลใดคนหนึ่ง ขอแต่ว่าเข้าใจและยอมรับ โดยการตามดูตามรู้ตามสังเกต ว่าจิตใจของเรานั้นไม่ง่าย ต่อการที่จะยับยั้งชั่งใจ ต่อการที่จะปล่อยไม่ปล่อยตามใจ เราจงมาดูต้นเหตุแห่งความจริงของธรรม เหตุมันอย่างไร เราก็ดูผลมันก็อย่างนั้น แม้ที่สุดมันก็จบลงอย่างเดียวกัน เราไม่ติดใจกับทุกอย่างทุกเรื่อง มีความจริงที่ปรากฏอยู่เปิดเผย เราไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลย เพราะอยู่ที่จิตใจของเราทุกคน เรามานั่งนิ่งสงบ เรามาสยบความสงบของตนได้ จนถึงที่สุด ชั่วครั้งชั่วคราว ชั่วครู่ชั่วยาม ชั่วประเดี๋ยวประดาว เพราะเรานั่งนิ่งนอนนิ่ง ได้เป็นเช่นเดียวกัน จะนั่งจะลุกจะเหินจะเดินจะนั่งจะนอน เราก็รู้ได้เป็นเช่นเดียวกัน โดยเอาตัวรู้ รู้ชัดต่อสิ่งที่มีอยู่ เห็นชัดต่อสิ่งที่มีอยู่ เข้าใจชัดต่อสิ่งที่มีอยู่ แล้วเราก็พิจารณาลงเป็นเช่นเดียวกัน อยู่ได้เพราะการเปลี่ยนแปลง อยู่ได้เพราะการปรับปรุงแก้ไข อยู่ได้เพราะการเจริญจิตภาวนาไม่หยุดไม่หย่อน แม้ที่สุดเรายังไม่ประมาทกันไว้ ว่าความเป็นความตายเป็นสมบัติของทุกคน ไม่ต้องรออายุขัย ความเป็นธรรมก็เกิดได้กับทุกคน เช้าสายบ่ายเย็นมีกันอยู่ แม้แต่ความเป็นความตาย ก็มีกันได้ทุกเวลา เราผู้อยู่วัดปฏิบัติ จึงฟังอรรถฟังธรรม ฟังสัจจะที่พระคุณเจ้านำมาเสนอ และมันฝังลึกลงในใจของเรา ให้จิตใจของเรานั้นเปิดกว้าง ว่าความเป็นธรรมเกิดขึ้นกับทุกคนนะ ไม่จำกัดคน ไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดสถานที่ แม้ไม่ชอบก็ได้ แม้ชอบก็ได้ เพราะลักษณะของธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแตกดับเหมือนกัน ที่ไหนเมื่อไหร่ก็มีสภาวะเป็นอย่างเดียวกัน นั่นคือลักษณะของธรรมที่โดดเด่นชัดเจนเป็นอย่างเดียวกัน ต่อเป็นมนุษย์ก็ต้องเกิดแล้วตาย ถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังต้องเกิดแล้วตาย จะไหนสัตว์บกสัตว์น้ำจะไม่เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่าเดิม นี่คือความเป็นมนุษย์อย่างเราเขาท่าน การได้เป็นมนุษย์ก็เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุด และเรายิ่งมีโอกาสหยุดอยู่วัด และสำรวจตรวจสอบข้อบกพร่องของการอยู่วัดของเรา วันก่อนกับวันนี้ไม่เท่ากัน วันนี้กับวันก่อนไม่เท่ากัน เราจึงไม่มั่นปันใจ พิจารณาความจริงของชีวิต ให้รู้ศักดิ์สิทธิ์และความจริงของชีวิต รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างไร เปลี่ยนแปลงในทุกเวลา ตายได้ทุกเวลา เกิดก็เกิดได้ทุกเวลา เราจึงไม่ประมาทกับความจริงของเรา จึงมาฟังเหตุฟังผล จึงมาฟังอรรถฟังธรรม ให้ใจยอมรับความจริงจงได้ เรื่องของเรื่องอยู่ที่ใจไม่ยอมรับ เพราะไม่ ละเอียดไม่สงบ จึงยอมรับอะไรต่ออะไรไม่ง่าย คันเราต้องการให้ยอมรับได้ง่าย เราก็มาสงบจิตสงบใจ พอนั่งนิ่งนอนนิ่งนั่งเฉยนอนเฉย สุดท้ายมันก็เข้าใจความจริงของธรรม ว่าสัจธรรมมีความเป็นธรรมกับเราทุกคน ไม่มีปฏิเสธบุคคลเลย เขาอย่างไรเราก็อย่างนั้น ลักษณะที่เด่นเป็นสมบัติตรงๆ เกิดแล้วก็แก่ แก่แล้วก็จาก นี่คือความจริงของสัตว์บกสัตว์น้ำ ฉันใดอย่างอื่นที่ต่อเนื่องผูกพัน ก็มีเกิดแล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็แตกสลายไปตามความเป็นธรรม กิจกรรมที่เราเดินเข้าวัด จึงพอรู้เรื่องพอต้องการให้เกิดใจเข้าใจ ใจยอมรับ ใจไม่เป็นเศษความจริง มองทุกอย่างให้เป็นลักษณะเด่นเป็นเช่นเดียวกัน อยู่ได้ด้วยการเปลี่ยนแปลง อยู่ได้เพราะการปรับปรุงแก้ไข อยู่ได้เพราะการตัดใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรารู้ทุกอย่างว่ามีอยู่แล้ว แต่เราก็อย่าให้ใจของเรานั้นหวั่นไหว จงสงบจิตสงบใจลงได้ เพราะโรคแห่งความจริง เราก็ต้องยอมรับทั้งนั้น พระจันทร์ไปพระอังคารก็มา พระดวงเดือนไปดวงดาวก็มา หมุนเวียนกันทุกเวลา ร้อนก็มีเย็นก็มี สุขก็มีทุกข์ก็มีอย่างนี้ทุกวัน นี่คือลักษณะของธรรมที่โดดเด่นในกายกับใจของเรา ไม่ได้มีพิเศษบุคคลนะ มีสภาวะฐานะเป็นอย่างเดียวกัน เราละเอียดเราก็รู้ลึก เราไม่ละเอียดเราก็ไม่รู้ลึก ปัญญาแหลมคม ก็จะรู้ในตนของตนว่าทุกเวลา ว่าเราจะต้องทำอะไร อะไรที่จะก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการเป็นอยู่ของเราทุกวัน เราจึงมานั่งนิ่งสงบ สยบความวุ่นวายลงได้จากใจถึงใจ เรามองว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันก็ตั้งอยู่ได้ไม่นาน ตึกรามบ้านเรือนใดๆก็บอกความทรงกระสุดต่อร่างกายของเราก็มีฐานะเป็นอย่างเดียวกัน ยิ่งเราไม่เยียวยาไม่รักษาไม่เอาใจใส่ ยิ่งปล่อยให้เสียหายได้เร็ว ดังนั้นเราจึงพยายามดูแลรับผิดชอบสิ่งที่มีขอบมีเขต ก็จะมีเหตุมีผลมากขึ้น บนความไม่ประมาทของเราทุกวัน เราจึงตั้งใจรับผิดชอบ ในส่วนที่ต่อเนื่องกันอยู่อย่างนี้ทุกๆวัน ทำอะไร ก็จงทำด้วยความเต็มใจ จงศึกษาและก็ทำให้ความเข้าใจ และปฏิบัติให้ได้มรรคได้ผล ให้ทางเดินที่มีผลสำเร็จดังที่เราตั้งใจกัน ทานเราก็ไม่เสียดาย ศีลเราก็ไม่กลัวลำบาก ภาวนาเราก็ไม่กลัวโง่ การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนจึงเป็นการอยู่อย่างเตือนสอนเจ้าของได้ทุกขณะ อัตตนาโจดยตานัง ตาดูหูฟังก็เตือนเจ้าของอย่างนี้ มีความเป็นไปได้หมด อ่อนแอก็กลายเป็นคนแข็งแรงแข็งแรงก็กลายเป็นคนอ่อนแอ จำได้ก็กลายเป็นคนที่จำไม่ได้ อะไรต่ออะไรถ้าเราไม่ตั้งข้อสังเกตสักนิด ชีวิตของเราก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรมากนัก เราต้องเป็นคนนักสังเกตสังกา การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงต้องมีกันทุกเวลา ปรับปรุงได้แก้ไขได้ กับความผิดความถูกของเราทุกคน เราจงเติมเต็มให้กับจิตใจของตน อย่าได้ชะล่าใจ ว่าวันคืนผ่านไป เราได้อะไรบ้าง เราเหลืออะไรบ้าง และที่สุดของที่สุดเราจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันติดตัวไปด้วย ถ้านอกจากความดีงามคงไม่มีอะไรพิเศษพิโส ความเป็นคนวิเศษนั้น ต้องนึกถึงความดีงาม ของเราที่ประกอบกระทำกันมา จงรักษาความดีงามแห่งตนด้วยชีวิตจิตใจ ตั้งไว้บนพื้นฐานแห่ง ข่มนิวรณ์ถอนความรู้สึกตัดใจได้ง่ายๆยอมรับได้ง่ายๆ ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะมีความทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่เปิดเผย ความจริงเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องยอมรับได้ และยอมรับได้โดยไม่ลำบากอะไรเลย แก่เปิดเผยก็ปรากฏอยู่ แก่ไม่เปิดเผยก็ไม่ก็ไม่ปรากฏอยู่ แต่เราก็รู้ว่ามันแก่ แก่วันแก่คืนแก่เดือนแก่ปี สุดท้ายก็แตกสลายตามความเป็นจริงของธาตุขันธ์ เราเองก็บังคับไม่ได้ ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไร แต่สำคัญปัจจุบัน เราก็ต้องทำจิตทำใจของเราให้แน่นให้นิ่ง ให้ยอมรับความจริงจงได้ ความเป็นธรรมก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกหมู่เหล่า เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสทิเตโหตุสัพพทา สุขสำเร็จจงเป็นของทุกคน ดังที่กล่าวมาแล้ว